สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ MoneyInTheBox นะครับ ตอบทุกคำถามเรื่องเงินจาก Inbox ของ A-Academy นะครับ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 63 ผมเลือกนำคำถามสั้นๆคำถามหนึ่ง ที่หลายท่านอาจสงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าเวลาเราลงทุนไปเนี่ยแล้วได้กำไรมาเนี่ยเราควรจะทำยังไงกับกำไรนั้น ระหว่างขายออกหรือว่าจะถือต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ คำถามเนี้ยหลายท่านถ้าลงทุนมาสักระยะน่าจะตอบได้เนาะจริงๆก็คือมันแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายขยายความให้ดูนะครับ ว่าหลักคิดมันเป็นยังไงบ้างเนาะมาดูคำถามจริงๆที่รับเข้ามาก่อนนะครับ คำถามเนี้ยถามว่า ปัจจุบันเนี่ยลงทุนกองทุนรวมเป็นการออมเงินนะครับ โดยซื้อแบบ DCA Dollar Cost นะครับ ก็คือซื้อประจำโดยหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะให้มีการงอกเงย แล้วก็ชนะอัตราเงินเฟ้อได้ keyword ก็คืออัตราชนะเงินเฟ้อเนาะ แล้วก็ลงทุนต่อเนื่อง เน้นให้งอกเงยใช่ไหมแต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจบางจุดคือ 1. สมมุติว่าถ้าผมลงทุนไป 100,000 บาท แล้วปรากฏว่าสิ้นเดือนเช็คดูได้กำไรมา 5% เนี่ย ควรจะขายเอา 5% นั้นออกมาหรือปล่อยทิ้งไว้ในกองนั้น นะครับ อันนี้คือคำถามแรก ซึ่งจะเป็นคำถามหลักของวิดีโอนี้นะครับคำถามที่2เนี่ย ผมได้ส่งภาพรวมของพอร์ตมาให้อยากให้ช่วยแนะนำว่าควรจะเพิ่มหรือลดตัวไหนอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามรองนะครับ ผมจะพยายามตอบให้แต่ปกติแล้วมันตอบกันไม่ได้ง่ายๆ นะครับ มาดูคำถามแรกดีกว่านะครับ ก่อนที่จะถามก่อนที่จะตอบให้ตรงกับเคสของทางเจ้าของคำถามเนี่ย ผมขอตอบในกรณีที่ ทั่วๆไปที่แต่ละคนเอาไปประยุกต์ได้เองก่อนนะครับ ปกติเวลาคนลงทุน แล้วมีกำไรอะครับมันก็จะมีทางเลือกอยู่ประมาณ3ทางนะครับ3ทาง ทางที่1ก็อย่างที่ทางเจ้าของคำถามบอกว่าขายเฉพาะกำไรออกมาเหลือทุนเอาไว้ หรือเหลือต้นเอาไว้ใช่ไหมครับ คำถามที่2ทางเลือกที่2ก็คือเฮ้ยหรือจะขายหมด ขายทั้งกำไรด้วยแล้วก็ขายต้นออกมาด้วย นะครับ คำถามที่3ทางเลือกที่3นะครับเอ๊ะหรือจริงๆจะไม่ต้องขายปล่อยให้มันโตไปแบบโตทบต้นไปในระยะยาวๆได้ไหมนะครับมี3ทางเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า3ทางเลือกนี้เราทำมันเมื่อไหร่บ้างแล้วมันมีประโยชน์มีโทษยังไงนะครับ ทุกทางมันทำได้หมดที่จะบอกตอนนี้นะครับไม่มีทางไหนผิดทางไหนถูกนะอยู่ที่เราวางแผนยังไง นะครับ ผมจะขออธิบายโดยเปิดกราฟกองทุนหนึ่งแล้วกันนะครับกราฟกองทุนนี้อันนี้ผมเปิดจากเว็บของ Finnomena นะครับกองทุนชื่อ SCB Set นะครับ ก็เลียนแบบดัชนีหุ้นไทยนะแต่ว่า key หลักไม่ใช่ตัวกองทุนนะครับ key หลักคือผมจะเอามาให้ดูตัวราคา เพื่อเอามาประกอบการยกตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างแรกก่อนตัวอย่างแรกคือในเคสที่แบบเอ๊ะทำไมเราถึงอยากจะขายแต่กำไร แต่เราไม่อยากขายต้น จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับลองดูผมไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นในกรณีแบบนี้ครับ นึกภาพว่าเราเข้าไปซื้อราคานี้นะครับมองที่จุดนะมองที่จุดนะครับผมอาจจะลากเมาส์ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดนี้ประมาณ19บาทละกันเนาะ19บาท เราเข้าไปซื้อ19บาทแล้วสมมุตินะครับว่าซื้อเสร็จเฮ้ยมันก็ขึ้นนะครับขึ้นไปแถวๆ21บาทเนี่ย21บาท19ไป21นะ ตีว่าได้กำไรแล้วนะครับ กำไร ผมไม่พูดตัวเลขแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามันมีกำไรก้อนหนึ่ง เนาะ ในเคสแบบนี้ครับคนที่อยากจะขายทำกำไรออกเนี่ยอยากขายทำกำไรออก นะครับโดยยังเหลือต้นไว้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องคิดหรือมีแผนว่า กองที่ถือหรือสิ่งที่ลงทุนเนี่ยมันอาจจะขึ้นต่อไปได้อีกแต่เขาก็ไม่แน่ใจนะ จึงอยากจะขายทำกำไรก้อนแรก ออกมาก่อนเพื่อเป็นเหมือนการลดความเสี่ยงนะครับ เป็นการรับรู้ผลกำไรออกมานะครับสมมติว่าลง100,000 บาทแล้วได้กำไร 5,000 แล้วกันนะครับก็ขาย 5,000 ออกมาทิ้ง100,000ไว้ ใช่ไหม ก็มีความสุขตอนขายนะครับ ถามว่า มีประโยชน์และมีโทษยังไงเอาประโยชน์ก่อนนะครับสมมุติว่าเขาตัดสินใจได้ถูก พอขายออกมาเสร็จนะครับกองมันก็นิ่งๆอยู่สักพักแล้วก็ขึ้นต่อ ขึ้นไปจาก21ไปเป็น22บาทใช่ไหมครับ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย คนที่ยังถือต้นไว้ใช่ไหมครับถือเงินต้นไว้เนี่ย100,000 บาทเนี่ยก็จะยังสามารถทำกำไรต่อได้เพราะว่ายังคงลงทุนในกองนั้นต่อไปอยู่ นะครับ แปลว่าก็จะได้ทั้งกำไร 5,000 ที่ขายออกไปแล้วแล้วก็กำไรก้อนใหม่ที่เกิดจากการขึ้นอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ แต่การขึ้นเนี้ยมันจะไม่ทบต้นนะคำว่ามันจะไม่ทบต้นก็เพราะว่า มันขึ้นจาก100,000 บาทใช่ไหมครับ เสมอเพราะเราเล่นขายทำกำไรออกไปใช่ไหมปกติถ้าเราไม่ขายทำกำไรอะครับมันขึ้นจากแสนเป็น 150,000 จังหวะแรกใช่ไหมต้นเราก็จะกลายเป็น 150,000 นะครับ หมายความว่าณโมเมนต์ก่อนที่มันจะขึ้นอีกรอบเนี่ย มูลค่าพอร์ตเราจะเป็น 150,000 เวลามันขึ้นอีก 5% แล้วกันเนาะ มันจะขึ้น 5% ของ 150,000 ก็คือมันจะได้ทบในส่วนของกำไรของกำไรหรือว่าดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยขึ้นไปด้วยนะครับอันนั้นคือการทบต้นเนาะ แต่กรณีที่เราขายทำกำไรออกไปแล้วต้นเรามันจะถูก reset ออกมาที่100,000อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับแปลว่าก็จะได้กำไรรอบ2นะแต่ว่า กำไรมันก็จะไม่ทบต้นเพราะว่ามันไม่ได้ทบมาจากกำไรของครั้งก่อนด้วย นะครับแต่ก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ การทำอย่างเงี้ย ขายแต่กำไรเนี่ยมันเป็นเหมือนการบริหารความเสี่ยงเฉยๆคือเราเองยังคิดว่ามันขึ้นได้นั่นแหละแต่เราแค่อยากจะลดความเสี่ยงลงมานิดหน่อย นะครับด้วยการขายทำกำไรออกมาก่อนคราวนี้มันมีข้อเสียไหม มีนะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าเนี่ยเราได้กำไรแล้วตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับตีว่ายังไม่ขายอะไรออกไปเลยนะ สมมุติว่าลงทุนไป100,000 บาทแล้วก็ได้พอร์ตมันโตมาเป็น 150,000 แล้วเนี่ย นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ตัดสินใจว่าขายเฉพาะกำไรออกไป ตอนนี้ 5,000 ก็จะไปอยู่ในเงินสดแล้วใช่ไหมครับ100,000จะยังอยู่ในพอร์ต คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะหลังจากที่ขายไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าตลาดมันตกไง กองมันตกอ่ะ เห็นไหมครับกองมันค่อยๆไหลลงมาเนาะนึกภาพนะเราขายที่จุดดอยตรงนี้ครับยอดตรงนี้ นะครับการตัดสินใจขายเฉพาะกำไรในตัวอย่างเนี้ย ก็จะมีข้อเสียขึ้นมาทันทีเลยคือเพราะเราจะได้แต่ 5,000 เอาไปเก็บไว้ใช่ไหมครับแต่เงินต้นของเราเนี่ยยังคงรับความเสี่ยงอยู่เต็มๆก็คือ100,000 บาท นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่า100,000 บาทนะ กองมันลงอ่ะมันก็จะเสียหายบนยอดเงิน100,000 บาท นะครับซึ่งลงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ขาดทุนเกิน 5,000 ที่ขายไปแล้ว นะครับดังนั้นคนที่ตัดสินใจขายเฉพาะกำไรเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เรายังคง รับความเสี่ยงอยู่เต็มๆบนมูลค่าเงินต้นนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ากองที่เราตัดสินใจลงทุนเนี่ยมันแย่ลง ไอ้กำไรที่เคยขายได้เนี่ยสุดท้ายเน็ตกันทั้งหมดอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับเพราะ ส่วนที่ถืออยู่มันใหญ่กว่ามากมากกว่ากำไร เนาะดังนั้นแต่ว่าผมสรุปก็คือวิธีการขายเฉพาะกำไรเนี่ยมันก็ขายได้นะครับเป็นการขายเพื่อบริหารความเสี่ยงเนาะขายเพื่อรับรู้กำไรออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่ยังคงถืออยู่ก็เพราะคิดว่ามันยังมีสิทธิ์จะไปต่อ นะครับ อ่ะ ส่วนกรณีที่2ตัวอย่างทางเลือกที่2ก็คือการขายหมดนะครับก็คือ สมมุติอย่างนี้แล้วกัน มันเราซื้อแถวๆ19 บาทนะครับแล้วก็ขายไปที่ราคาแถวๆ21 บาท แต่ตอนขายเนี่ยขายหมดเลยนะครับ เงินแสนบาทบวกกับกำไรเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในเงินสดใช่ไหมครับ ข้อดีก็คือมันจบการเทรดหรือการซื้อขายรอบนั้นเลย นะครับจบรอบนั้นแล้ว มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ตรงที่ว่า เราก็จะไม่ต้องรับความเสี่ยงจากกองนี้อีก นะครับแต่ข้อเสียคืออะไร ถ้ากองมันขึ้นต่อเราก็จะไม่ได้ด้วยนะครับลองดูสิสมมุตินะเราขายไปที่21 บาทใช่ไหมครับสักพักมันขึ้นต่อไปเป็น22 บาทอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเสียดายนะมันเกือบ23 บาทแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมข้อดียังอยู่คือเราไม่ต้องรับความเสี่ยงจากมันแล้วแต่ข้อเสียก็คือถ้ามันขึ้นต่อเราก็อด นะครับ แล้วถ้ามันลงต่อล่ะ ดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราขายทำกำไรไปที่จุดเนี้ยที่จุดบนสุดเลยเนี่ยแล้วมันลงต่อเราก็ไม่ต้องเสียหายด้วยใช่ไหม นะครับขณะที่คนที่ขายแต่กำไรแล้วยังเหลือเงินไว้ข้างในเนี่ยมันยังเสียหายอยู่ไง นะครับดังนั้นหลักๆอ่ะ2วิธีนี้จะขายแต่กำไรหรือขายทั้งต้นด้วยเนี่ย มันจึงอยู่ที่เขาเรียกว่าการอ่านหรือการวิเคราะห์ของเราหรือแผนของเราว่า เราคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะการลงทุนเป็นเรื่องของการเหมือนประเมินไปข้างหน้าครับว่าเราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราคิดว่ามันยังน่าจะไปได้อยู่เนาะ เราก็อาจจะขายทำกำไรออกมาก็ได้ใช่ไหมครับแล้วถือต่อ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่อจริงเราก็ยังได้อยู่แต่ถ้ามันไม่ขึ้นต่ออย่างน้อยก็มีกำไรก้อนนึงมาเก็บไว้ แต่ต้องเตรียมใจนะถ้ามันลงยาวเราก็จะขาดทุนนะครับ นี่คือแผนของคนที่ขายแต่กำไร แต่ถ้าคนที่ขายทั้งหมดก็ต้องมองอย่างนี้ครับว่าเฮ้ยเราพอแล้วอิ่มแล้วนะครับไม่อยากจะเสี่ยงเพิ่มแล้วถ้ามันขึ้นต่อก็ช่างมันไป นะครับ แต่ถ้ามันลงฉันไม่อยากจะรับผลอะไรจากมันอีกแล้วนะครับนี่คือ2กรณีแรกนะก็คือขายแต่กำไรและขายทั้งหมดอ้าวแล้วคนที่ไม่ขายล่ะครับตัวอย่างที่3คนที่ไม่ขายล่ะ เพราะอะไรทำไมถึงไม่ขายเนี่ยดูนะ มันขึ้นมา22แล้วมันก็ยังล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 งไปเรื่อยก็ไม่ขายไม่ขายไม่ขายตอนนี้มันเหลือแค่16บาทแล้วเนี่ยมันลงไปต่ำสุด13บาทเนี่ยทำไมถึงไม่ขาย ผิดไหมขั้นแรกก่อนผิดไหมที่ไม่ขาย อาจจะไม่ได้ผิดนะครับมันก็อยู่ที่แผนหรือการประเมินของเขา นะครับกองนี้ผมขออนุญาตกดเปิดแบบตั้งแต่มันตั้งให้ดูนะ SI คือ since inception นะครับตั้งแต่กองเปิดนะครับตั้งมากองนี้อายุยาวนะครับ เป็นหนึ่งในกองที่อายุยาวมากๆของประเทศไทยนะ เนี่ยตั้งประมาณมกราคม1999เนี่ยครับ สมมุตินะตรงมันก็ขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบใช่ไหมครับ Let's say ว่ามีใครสักคนที่ ไม่ขายเลยแล้วกันเนาะตั้งแต่ราคา 3-4 บาทอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ4บาทมันตกลงมาแถวๆ2บาทเนี่ยก็ไม่ขาย ไม่ขาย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 ผ่านมาเรื่อยๆจนมาเจอวิกฤตอีกรอบวิกฤตหลุมนี้นะครับหลุมเนี้ยหลุมที่ลึกๆเนี่ย ลึกๆยาวๆเนี่ยอันนี้คือต้มยำกุ้ง นะครับหลุมนี้หลุมถัดมาเนี่ยหลุมที่ลึกๆแต่ไม่ยาวเนี่ยอันนี้คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ เอ๊ะแฮมเบอร์เกอร์ไหม แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ปึ๊บแล้วก็วิ่งมาจนถึงปัจจุบันที่หลุมลึกๆแต่สั้นๆเนี่ยอันนี้คือโควิด -19 นะครับ ราคามาอยู่ที่แถวๆ16 บาทเนี่ยแต่ว่าถ้าเขาซื้อมาตั้งแต่แถวๆ 3-4 บาทเนี่ยเขาก็กำไรเหมือนกันใช่ไหมครับ แปลว่าอะไร คนที่ซื้อแล้วไม่ขายแม้จะมีกำไรแล้ว แผนเขาคืออะไรครับ ก็คือเขาก็ยังเชื่อว่าเงินเขาไม่ได้รีบใช้ เขายังสามารถที่จะลงทุนหรือรอต่อไปได้ด้วยหวังว่า กองนี้หรือหลักทรัพย์ตัวนี้มันจะขึ้นต่อไปได้ อีกนะครับภายในกรอบเวลาที่เขามี ในเคสนี้สมมติว่าเขามี10 20 30 ปีอย่างเงี้ยเขาก็ถือไปได้ เรื่อยๆเว้นแต่ว่าถ้าเวลามันสั้นลงแล้วก็จะคิดแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะต้องถอยกลับไปคิดแบบ2กลุ่มแรกก็คือจะขายแต่กำไรหรือจะขายทั้งหมด นะครับเพราะจะไม่มีเวลารอแล้วใช่ไหมดังนั้นโดยสรุปทั้ง3ทางครับไม่ว่าจะเป็น ขายแต่กำไร ขาย ทั้งหมด หรือไม่ขายถือระยะยาวเนี่ย มันก็ทำได้ทั้งนั้น เนาะทำได้ทั้งนั้นนะครับอย่างเนี้ยถ้าถือมายาวๆเนี่ยโอ้กองนี้นะตั้งแต่ตั้งกองเนี่ยก็ผลตอบแทนก็ 376% นะครับถ้าลงทุนไว้100,000ก็โตเป็น 400,000 476,000 น่ะก็คือได้กำไรมา 370,000 นะครับ จากเงินต้น100,000ด้วยการถือแบบนี้ถือผ่านทั้งขึ้นผ่านทั้งลงนะครับ แต่อย่าลืมเราต้องเชื่อด้วยนะ แปลว่า จะตัดสินใจอย่างไรใน3วิธีนี้อยู่ที่แผนของเราอะครับว่าเรามีแผนแบบไหนหรือเราเชื่อแบบไหน เนาะ ทีนี้กลับมาที่คำถามของทางผู้ถามแล้วกันนะครับ ผมเมื่อกี้คือหลักการเนาะทีนี้กลับมาเข้าที่การถ้าผมจะตอบเจ้าของคำถามเนี่ย เจ้าของคำถามนะครับระบุมาชัดเลยว่าจะซื้อแบบ DCA สะสมไปเรื่อยๆ หวังว่าให้มันงอกเงย โดยเอาชนะอัตราเงินเฟ้อได้ ผมอ่านดูยังไงมันก็ไม่ใช่แนวแบบว่าซื้อขายนะไม่ใช่แนวว่าแบบเฮ้ยพอกำไรแล้วต้องล็อกออกมา ออกแนวเป็นว่าพร้อมจะสะสม ไปเรื่อยๆมากกว่า นะครับ ดังนั้นถ้าถามผม ด้วยการอ่านแค่ตัวหนังสือแค่นี้ผมเอียงไปทางว่า ทางเจ้าของคำถามน่าจะเป็นแนวว่า ถือสะสมแล้วก็รอไปเรื่อยๆไม่ได้ต้องมาซื้อมาขายหรือว่ามาขายทำกำไรหรือมาขายทั้งหมด ตรงกลางทางนะครับ อันนี้ถ้าให้ผมประเมินจากคำถามที่ถามมานะ ก็คือซื้อสะสมไปเรื่อยๆ นะครับ จนนู่นแหละระยะเวลาตามกรอบของเราตามแผนของเราถึงจุดที่ใกล้ใช้เงินก็ค่อยดูว่าจะขายหมดหรือจะขายเฉพาะกำไรหรือจะขายอะไรนะครับแต่ระหว่างทางก็ยังทำไปได้เรื่อยๆ เนาะดังนั้นผมตอบคำถามข้อ1แล้วนะครับทั้งในเชิงหลักการ3วิธี ทั้งในเชิงเกี่ยวกับตัวเจ้าของคำถามเอง เนาะแต่ถ้าที่ผมตอบมันไม่ตรงกับโจทย์ก็ไป adapt หรือว่าประยุกต์เอาเองนะครับ ทีนี้ต่อมาผมจะขออนุญาตเข้าสู่คำถามที่2นะครับเป็นคำถามที่ผมบอกแล้วว่ามันตอบยากเนาะ ทางเจ้าของคำถามเนี่ยส่งพอร์ตมาให้ผมดูเลยครับ อันนี้ก็คือพอร์ตนะ แล้วก็ขอคำแนะนำว่าควรจะปรับอะไรควรจะเพิ่มควรจะลดอะไร คำถามแบบนี้นะครับ มันตอบได้หลาย layer หลายชั้นนะครับ อย่างแรกก่อนคือ ชั้นของเขาเรียกว่า asset allocation asset allocation คือ เราจะมีสินทรัพย์อะไรในสัดส่วนเท่าไหร่ นะครับตัวอย่างเช่นที่เราได้ยินบ่อยๆอ่ะเงินสดตราสารหนี้หุ้นทองคำอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้เราเรียกว่า asset allocation ดังนั้นการตอบ layer แรกก็คือการตอบ layer asset allocation ว่า weight โอเคไหม การตอบ layer ที่2นะครับ layer ที่2คือ layer ของ selection หรือว่าการเลือกตัวการเลือกกอง รอบนี้เราก็จะมาเจาะดูเป็นชื่อกองแล้วใช่ไหมครับว่ากองไหนเป็นยังไงกองไหนเป็นยังไง นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างนะ TMB COF เนี่ยอันนี้คือหุ้นจีนนะครับกองทุนหุ้นจีนของทหารไทย ถ้าจะวิเคราะห์ในเชิง selection เนี่ยก็คือต้องเอา TMB COF เนี่ยครับไปเปรียบเทียบกับกองทุนหุ้นจีนอื่นๆว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะเหมือน วิจารณ์หรือว่า ตัดสินใจเป็นกองกองไป ว่ากองไหนดีกองไหนควรเปลี่ยน อันนี้คือ layer ที่2เนาะ asset allocation มาที่ selection นะครับ layer ที่ 3 ยังมีอีกนะ ถ้าจะดูเรื่องภาวะตลาดมาเกี่ยวด้วย ก็จะต้องไปดูเลเวลของ weight ละ weight กลับไปที่ weight อีก weight แรกคือ weight ระยะยาว weight อันที่กำลังพูดถึงเนี่ย คือ weight ที่อิงกับภาวะตลาด ตัวอย่างเช่นช่วงนี้ตลาดมันเริ่มฟื้น หลังจากที่มันตกหนักเนี่ยเราจะปรับยังไง ตัวอย่างเช่น ถ้าเชื่อว่ามันจะฟื้นยาว ต้องเพิ่มหุ้นไหม เพราะหุ้นมันจะขึ้นเร็วสุด หรือถ้าเชื่อว่าเฮ้ยมันเด้งขึ้นมาเฉยแล้วเดี๋ยวคงจะตกอีก ต้องลดหุ้นไหม เพราะตอนนี้เป็นโอกาสที่จะให้ลด อย่างเงี้ยครับ ถ้าเชื่ออย่างนี้ก็ไปลดใช่ไหม สรุปคือมันมี3 layer 3 layer ก็คือ asset allocation selection แล้วก็ timing นะครับ market timing แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าผมจะวิจารณ์ได้เนาะช่วยแนะนำว่าควรเพิ่มหรือลดตัวไหนเนี่ย ผมก็ต้องวิเคราะห์ 3 ชั้น นะครับ การจะวิเคราะห์ 3 ชั้นเนี่ย มันต้องมีเราต้องเคยคุยรู้จักความต้องการของกัน รู้จักเป้าหมาย รู้จักระยะเวลาลงทุน รู้จักความเสี่ยงที่รับได้ รู้จักข้อจำกัดต่างๆ ว่าอันนี้ลงได้ อันนี้ห้ามลง อันนี้ชอบ อันนี้ไม่ชอบ อะไรเงี้ยครับ คือ มันเป็นคำถามที่ไม่สามารถตอบได้โดยการที่บอกว่านี่คือพอร์ตครับ ช่วยแนะนำหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้มันตอบยากจริงๆนะครับผมจะตอบได้ในเชิงหลักการเกี่ยวกับ asset allocation ก่อนว่า อย่างแรกเนี่ยลองไป weight ดูนะ อันนี้ถ้าสังเกตนะครับ TMB APF เนี่ย27%อันนี้คือตราสารหนี้ ก็คือมีตราสารหนี้ประมาณ 27%แล้วก็TMB PIPF กับ MPROP DIV เนี่ย อันนี้เป็นอสังหา มีอสังหาประมาณสัก 17 บวกกับ 9 ก็คือประมาณสักเท่าไหร่26 นะครับ ก็คือตราสารหนี้ 27 อสังหาประมาณ 26 รวมกันก็ประมาณสักครึ่งพอร์ตเนาะ ตราสารหนี้กับอสังหารวมกันสักครึ่งพอร์ต แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกองหุ้นใช่ไหมครับ มีหุ้นไทยผ่าน SCB Set อยู่ 12-13% มีหุ้นต่างประเทศ KG Health อันนี้เป็นกอง Healthcare ของกสิกรอยู่ประมาณ 6% KUS XNDQ อันนี้กองเลียนแบบดัชนีหุ้น NASDAQ ซึ่งเป็นหุ้นกลุ่ม tech ในอเมริกานะครับ ประมาณ 7% แต่ถ้านับรวมหุ้นเนี่ยก็จะมีหุ้นอยู่ประมาณสัก 13 บวก 7 บวก 7 เนี่ยก็ประมาณสัก 28 นะ 28 แปลว่าอะไร พอร์ตค่อนข้างแบบ weight มาเหมือนบังเอิญนะตราสารหนี้27อสังหา27 28หุ้นมี27 28แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยครับ KT Precious อันนี้เป็นกองทุนหุ้นเหมืองทองคำนะครับนับเป็นกลุ่มทองคำก็ได้นะครับ KF Good เนี่ยดูแปลกประหลาดเข้ามาเพราะว่า KF Good เป็นกองผสม นะครับมันเป็นตราสารหนี้ก็ไม่ใช่หุ้นก็ไม่ใช่มันผสมกันอยู่ มันแยกแยะลำบากเนาะแต่ถ้าจะตีเข้าก็คือต้องตีเข้าเป็นตราสารหนี้ นะครับดังนั้นถ้าโดยสรุปเนี่ยก็จะต้องบอกว่าพอร์ตเนี้ยมันมีส่วนของตราสารหนี้ใหญ่สุดนะครับก็ประมาณสัก 30-40% แล้วก็มีอสังหาประมาณสัก 25-26 นะครับที่เหลือก็เป็นหุ้นแล้วกันเนาะ แปลว่าอะไร ก็เอียงไปทางไม่ได้เสี่ยงสูงมาก ดังนั้นถ้าผมกลับไปดูที่โจทย์ที่มีให้ผมนิดนึงว่า อยากได้แค่ชนะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยผมเชื่อว่า พอร์ตเนี้ยนะครับพอร์ตเนี้ยในระดับ asset allocation นะครับมันก็น่าจะชนะได้ แต่เวลาวัดเราต้องวัดระยะยาวนะครับใครมาวัดปีนี้นะแพ้หมดนะครับปี 2019 เนี่ยทุกอย่างตกหมดใช่ไหมครับยกเว้นทองคำแล้วกันเนาะ แต่ต่อให้เรามีทองคำในพอร์ตนะครับแต่เราก็มีแค่ 5% 100 บาทมีทองคำ5บาทแปลว่าอีก95บาทมันตกไง นะครับดังนั้นโดยรวมแล้วพอร์ตมันก็ตกอ่ะ ดังนั้นเวลาเราจะวัดว่าได้ตามโจทย์หรือไม่อย่างเงี้ยปกติพอร์ตที่มีความเสี่ยงเราก็จะวัดแบบระยะยาวนะครับเช่นเฉลี่ย3ปีชนะไหม เนาะถ้าให้ผมวิจารณ์หรือแนะนำ ในมุมของ asset allocation นะครับผมก็เชื่อว่าโจทย์คือชนะเงินเฟ้อเนี่ยมันก็น่าจะชนะได้อยู่ แต่การชนะมันมีหลายแบบไง ยกตัวอย่างนะครับถ้าเงินเฟ้อระยะยาวคือ 2% แล้วกันเนาะ ได้2ครึ่งนี่ชนะไหมก็ชนะใช่ไหมครับได้3ก็ชนะได้4ก็ชนะได้5ก็ชนะได้8ก็ชนะได้10ก็ชนะ คำถามคือเราจะชนะแค่ไหน นะครับดังนั้นโจทย์แค่นี้มันจึงไม่พอ ชนะเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องเหมือนระบุไปเลยว่าเราจะชนะประมาณไหนถ้าชนะนิดหน่อย ผมยังคิดว่า ไม่ได้จำเป็นต้องมีหุ้นหรืออสังหามากขนาดนี้ นะครับแต่ถ้าบอกว่าต้องการชนะเยอะๆก็เวทนี้ก็อาจจะโอเคก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าบอกว่าไม่ผมต้องการชนะแบบ ชนะแบบขาดไปเลยอะหุ้นเงินเฟ้อ2ผมอยากได้สัก 8% ไปเลยอย่างเงี้ยครับ ถ้าอยากได้ขนาดนั้นไม่แน่ <laughs> อาจจะต้องเสี่ยงขึ้นกว่านี้หรืออยากได้ 10% อาจจะต้องเสี่ยงขึ้นกว่านี้ แต่พอเห็นตัวอย่างของการแนะนำไหมครับว่าคนเราจะแนะนำใครได้เนี่ย มันต้องเข้าใจโจทย์ของเขาก่อน เนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างการแนะนำในส่วนของ asset allocation นะครับ ทีนี้เลเวลต่อมาคือเลเวลของ selection เวลาเราได้ weight ที่เราอยากจะได้แล้วอย่างเงี้ยครับselection เนี่ยก็ค่อยมาดูกองใช่ไหมเมื่อกี้ผมมีแตะๆไปนิดหน่อยว่า KF Good ผมไม่รู้ว่าเลือกเพราะอะไร เพราะว่า KF Good เป็นกองผสมใช่ไหมครับ ถ้าจะนับเป็นตราสารหนี้ ผมว่าสู้ไปเลือกเอากองตราสารหนี้แท้ๆมาเลยดีกว่า อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าดูกองอื่นๆเนี่ย ถ้าผมดูแบบผ่านๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์การตอบเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะตอบแบบ exact ให้เป๊ะๆนะครับ ลองเอา skill ในที่ผมสอนในวิดีโอเรื่องเลือกกองทุนนะครับ search ใน YouTube ได้เรื่องลงทุนกองทุนรวมแล้วก็เว้นวรรค A Academy เนี่ยมันผมมีทำวิดีโอสอนไว้ใช่ไหมครับ ลองเอาไปเลือกกองมาดูนะครับ แต่ผมดูด้วยสายตาเร็วๆ ดูจากประสบการณ์ที่ดูกองมาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าทางเจ้าของคำถามเลือกกองมาไม่แย่นะครับ ไม่แย่เป็นกองที่ ใช้ได้เลยแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกดีๆก็อาจจะมีบางกองที่ดีกว่านี้ นะครับ อาจจะยังพอปรับได้ แต่ถ้าจะไม่ปรับเลยผมว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับอันนี้คือระดับ selection เนาะดังนั้นก็อยากจะ remark ไว้ว่า ลองไปเจาะเป็นกองๆเอาตามแนวที่ผมว่านะครับ asset allocation แล้ว selection แล้ว layer สุดท้ายคือเรื่อง timing ตรงนี้แหละที่ผมจะ ตอบไม่ได้ละ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าพอร์ตที่แสดงอยู่เนี้ยมันผ่านการปรับอะไรมาหรือยัง นะครับ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่า ทางเจ้าของคำถามเนี่ยมองหรือว่าเชื่อ ในทิศทางตลาดแบบไหน เนาะ Market Timing เนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องของทั้งคนแนะนำ และทั้งเจ้าของเงิน จะเหมือนกับมาจูนความเข้าใจด้วยกันนะครับ ไม่งั้นมันไปกันไม่ได้นะ สมมุตินะผมเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ แล้วผมบอกว่าผมเชื่อว่าตลาดมันจะลงต่อ แล้วผมบอกว่าเนี่ย ถ้ามีหุ้นเนี่ยให้ลด เลยอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าทางเจ้าของเงินน่ะ เจ้าของเงินบอกว่า มันน่าจะขึ้นต่อนะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆแล้ว โดยเฉพาะในไทยวันนี้ก็ต่ำกว่า 10 รายแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วทำไมที่ปรึกษาของเขาแนะนำให้ลดหุ้น อย่างเงี้ยไอ้คนเจ้าที่เป็นเจ้าของเงินก็จะรู้สึกขัดแย้งอ่ะ นึกภาพถ้าสองคนขัดแย้งนะแล้วตัดสินใจทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติแล้วกันนะ สมมุติว่าเจ้าของเงินเนี่ยตัดสินใจเชื่อตามที่ปรึกษาของเขาว่าให้ลดหุ้นลง แล้วถ้าลดหุ้นลงแล้วแต่ละวันผ่านไปหุ้นมีแต่ขึ้นหุ้นมีแต่ขึ้นหุ้นมีแต่ขึ้นแล้วเราจะรู้สึกยังไง ใจมันจะเป็นปกติไม่ได้นะครับ ดังนั้นเรื่อง timing เนี่ยผมจะไม่ตอบ ผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า timing เนี่ยมันเกี่ยวกับการคาดเดา เกี่ยวกับการคาดการณ์ ดังนั้นเราก็ต้องใช้การคาดการณ์ร่วมด้วย หรือบางคน นะครับ คนที่ตัดสินใจแนวแบบลงทุนระยะยาวจริง ๆ ยอมผ่าน cycle ที่มันมีลงมีอะไรได้ ไม่เป็นไรกลางทางยังไงก็ไม่รีบใช้เงินอยู่แล้ว บางคนเขาก็ไม่ตัดสินใจเรื่อง timing นะครับเขาก็ทำแค่เรื่อง asset allocation ใน layer แรก แล้วก็มา selection ให้ดีใน layer ที่ 2 ทำอยู่แค่ 2 อันเนี้ย timing ไม่ทำเลย แล้วก็แค่ maintain 2 อันข้างบนเนี่ยให้ดี ก็แปลว่า maintain asset allocation ให้มันอยู่ในระดับที่ตั้งใจ ถ้ามีอะไรเพี้ยนปรับกลับที่เราเรียกว่า rebalance นะครับ หรือถ้ากองไหนมัน drop มันแย่ลงก็เปลี่ยนกองคือทำแค่2 layer อย่างนี้ก็มีครับ ดังนั้น กลับไปที่คำถามว่าอยากให้ช่วยแนะนำเนี่ยผมแนะนำแบบ เป๊ะๆไม่ได้บอกได้แค่เชิงหลักการเพื่อเป็นความรู้เฉยๆนะครับ ถ้าต้องการคำแนะนำจริงๆอาจจะต้องหาคนที่เขาแบบให้คำแนะนำได้ จริงๆผมมาแนะนำออกสื่ออย่างเงี้ยนะครับแบบแนะนำเป็นคนๆอย่างเงี้ยก็ผิดกฎหมายนะครับผมไม่ใช่คนที่ดูแลพอร์ตอะไรให้กับทางเจ้าของคำถามด้วยในทางกฎหมายแล้วมันมา แนะนำแบบเจาะจงกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าได้ก็หาคนที่เขามี license มีอะไรให้บริการตรงนี้โดยตรงแล้วไปปรึกษาดีกว่า นะครับทีมผมก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับนี่ขายของนิดนึงนะครับ avenger-planner.com ป้ายข้างบนนะครับลองเข้าไปดูก็ได้แต่ว่าทีมนี้จะทำวางแผนการเงินครบทุกรูปแบบนะครับหมายความว่าไม่ได้แค่รับปรึกษาเรื่องลงทุน ดังนั้นถ้ามาใช้เราก็คือต้องเปิดหมดนะครับเปิดหมดก็คือเปิดรายรับรายจ่ายเปิดหนี้สินเปิดพอร์ต เปิดในนี้คือเปิดข้อมูลเนาะเพราะว่าเราจะทำแผนเป็นเล่มให้นะครับครอบคลุมทุกเรื่องเนาะประกันด้วยเงินสำรองด้วยภาษีด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าต้องการ scope แค่ลงทุนเนี่ยอาจจะต้องหาที่ที่เขาทำเฉพาะเรื่องลงทุน หรือไม่ก็ศึกษาเองนี่แหละนะครับ หรือ สมมติว่าเราดูแล้วเราอยากได้แค่ลงทุนแล้วเรา ไหนๆก็เปิดกราฟให้เขาบ่อยนะครับ Finnomena อย่างเงี้ย Finnomena นี่ก็รับให้คำปรึกษาเรื่องพอร์ตใช่ไหมครับโดยที่ขั้นต่ำก็ไม่ได้สูง นะครับแต่โดยสไตล์ก็ท่านก็ลองไปจูนดูสไตล์ว่าสไตล์การให้คำแนะนำใช่ลักษณะแบบที่เราต้องการไหมอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นก็คือถ้าเราทำเองได้ก็ทำ ถ้าทำเองอยากทำเองแต่ skill เรายังคิดได้ไม่พร้อมก็หาผู้ช่วยแล้วเราก็เรียนเพิ่มไปด้วย นะครับ ทำไปคู่กับผู้ช่วยของเรานี่แหละวันหนึ่งเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นจนวันหนึ่งเราจะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคิดเองตัดสินใจเองก็ได้ นะครับก็อาจจะทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ว่าจะตอบสั้นๆนี่ก็26นาทีแล้วนะครับ เอาเป็นว่า เนาะน่าจะเพียงพอนะครับเดี๋ยวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ